ครับผู้ใหญ่ฟินแลนด์ที่เขาเลิศกับเลิศมาเมื่อคืนนี้มาลัยขอบคุณมาลัยนะครับเมื่อคืนนี้ผมได้มาลัยในรอบแบบโอ้นานมาก ผมไม่ได้มาลัยเยอะนานแล้วแต่เมื่อคืนนี้ผมได้มาลัยจาก ไทยโลกมันบางพาเมื่อคืนนี้ผมได้มาลัยจาก ด้อม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเสียพี่น้อง อืม เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่สินะพี่น้อง เขาก็ดีใจเด้ แต่ว่าผมอ่ะผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบซีเรียสเรื่องมาลัยอะไรเงี้ย
ถ่ายคลิป
อืม คือ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องมาลัย เพราะ ผมเน้นมาลัยนะให้เด็กๆโตเกียวไข่อยมันไก่มาลัยหรือไม่เป็นของไข่อยมันไก่ที่จะมานั่งขอมาลัยมานี่แต่ผมก็บอกศิลปินว่าอย่าไปหาขอเงิน เอฟ ซี นะลูก เขาอยากให้ให้เราให้เขาให้เขาให้เราเอง ผมก็ไม่ค่อยมีมาลัยนะผมเป็นเจ้าของวงเพราะเด็กๆได้ผมดีใจเพราะผมไม่ต้องการให้เจ้าของวงใดคนเดียวเด็กหน่อยเงาตอกซอกก็ไม่เอาอย่างนั้น
บอสบิ๊กวอนศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิคอย่าขอมาลัยจาก เอฟ ซี ลั่น เอฟ ซี เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นสิให้เอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ เปิดคลิปให้ฟังข้างต้นนะครับ ในบรรยากาศที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้นำทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิค ได้ไลฟ์สดผ่านบ้านดำนะครับ หลากหลายเรื่องเล่าที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเว้าไว้ในไลฟ์สดนะครับ ผมก็หยิบยกเอาใจความบางเรื่องบางเล่ามานำเสนอ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันครับ ได้เห็นถึงมุมมองทัศนคติของผู้นำอย่างบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นได้มีการเว้าเรื่องมาลัยนะครับ ซึ่งเพิ่นก็บอก สำหรับตัวเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่ได้ให้ความสำคัญหรือ นะครับ อิหยังมากมายกับมาลัยแล้วแต่ พ่อฮักแม่ฮักแล้วแต่บ้านฮักต่างๆ เพิ่นสิเฮ็ดมาให้นะครับ เพิ่นก็เพิ่งได้โดนแล้ว เพิ่นยังบ่ได้ว่าซั่น เออก็เพิ่งไม่ ในบรรยากาศจังซี่ล่ะครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็เว้าไปถึง ศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิคเพิ่นก็ วิงวอนนะครับ ขอความร่วมมือ ว่าศิลปิน อย่าไปขอมาลัยจากพ่อฮักแม่ฮัก อย่ามุดอย่าทักหลังบ้านไปขอเขานะครับ เอฟ ซี เพิ่นฮักเพิ่นแพง เพิ่นสิให้เฮาเอง อย่างที่เฮาเห็นครับ ค่ายโตเกียวมิวสิคศิลปินแต่ละคนนะครับก็จะมี อ่าด้อมมีบ้านฮักของแต่ละคนนะครับ บ่แม่นแค่ศิลปินครับ แดนเซอร์ก็มีด้อมคือกันนะครับ เรื่องนี้ล่ะครับ หลังจากบอสบิ๊ก เพิ่นได้มีการบอกกล่าวว่า เฮาเป็นศิลปินนะครับเฮาต้องเอาความสามารถ เอางานโชว์ดีๆนะครับ ไปมอบความสุขให้ เอฟ ซี แล้วสิ่งเหล่านั้นล่ะครับ เอฟ ซี หรือกลุ่มบ้านฮักต่างๆ เขาจะเล็งเห็น ความสามารถนะครับและก็ การแสดงของเฮาเขาก็จะมีการรวบรวมทำมาลัย มามอบให้ในแต่ละงานแต่ละคอนเสิร์ตหรือแม้แต่ละ อี พี กลุ่มปิดนะครับ เรื่องนี้ นะครับถือว่าบอสบิ๊ก เป็นผู้นำที่ดีที่มอบ นโยบายนะครับ การที่เขาเป็นศิลปิน บ่แม่นว่าจะมุ่งหวัง เพื่อที่จะเอามาลัยอย่างเดียวโดยการมุดไปขอหรือปักเลขที่บัญชีอิหยังก็ตามแต่มันเฮ็ดให้ บางเทื่อ เอฟ ซี เขาก็เห็นว่าเฮามาหาผลประโยชน์มากเกินไปหรือเปล่าอันนี้ ในมุมที่เพิ่นมองนะครับเข้าใจล่ะครับศิลปินคนเฮา บ่ว่าแต่ค่าตัวนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งของศิลปินแต่ละคนก็มาจากมาลัยนี่แหละครับ เพื่อที่จะใช้จ่ายดำเนินชีวิตในแต่ละมื้อนะครับเฮาก็สิเห็นการมอบ บ่ว่าจะเป็นทั้งบนเวทีหรือหน้าเวที สิ่งเหล่านี้แหละครับคือความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการไม่รบกวน เอฟ ซี จนเกินไป เพิ่นฮักเพิ่นก็จะให้เองเพิ่นเห็น เพิ่นก็จะมอบให้เองนะครับ โดยเฉพาะตัวผมแล้วผมก็อยู่ด้อมบ้านฮักต่างๆก็ได้เห็น นะครับการรวบรวม การมอบมาลัยน้ำใจให้ศิลปินโดยที่ศิลปินเขาก็บ่ได้ มาขอนะครับแต่ว่าเพิ่นก็มองไว้ว่าอย่าไปขอ อย่ามุดไปทักหลังบ้านนะครับ อย่างที่บอกครับ เอฟ ซี ครับ การเป็นศิลปินเฮาอย่ามุ่งหวังที่จะเห็นแก่มาลัยอย่างเดียวเฮาต้อง ดึงศักยภาพดึงความสามารถนะครับออกมา แล้วก็มอบความสุขให้ เอฟ ซี สิ่งเหล่านี้แหละครับมันก็จะตอบแทนไปในรูปแบบการมอบมาลัยน้ำใจนะครับ ผมเชื่อมั่นครับว่าศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกจากการที่ได้สัมผัสมาแต่ละคน นะครับ บ่มีเลยครับที่จะปักหมุดเลขที่บัญชีนะครับ ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นแต่ละบ้านฮักแหละครับก็จะมีกลุ่มแม่ฮักพ่อฮักต่างๆเพิ่นมีการเฮ็ดอยู่เป็นประจำนะครับมีหน่อยเฮาก็ให้หน่อยมีหลายเฮาก็ให้หลายบ่มีเฮาก็ไปเบิ่งผลงานเขาไปสนับสนุนเขาทางโลกโซเชียลออนไลน์โดยการเบิ่งคลิปกดไลค์กดแชร์ ซึ่งมันก็ถือเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่ทาง ค่ายโตเกียวมิวสิกอยากให้ศิลปินแต่ละคนหรือบุคลากรในองค์กรแต่ละคน ได้ สายสื่อโซเชียลในการมอบความสุขในการนำเสนอเรื่องราวข้อมูลข่าวสารของตัวเองให้ เอฟ ซี ได้เห็นแล้ว เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์มันก็เป็น รายได้ทางเงินในอากาศนั่นก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของตัวศิลปินเองนะครับ สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราพอในแต่ละ อี พี ก็จะมีบ้านฮักต่างๆนะครับต่างทำอะไร มอบให้ศิลปินที่ตัวเองฮักศิลปินที่ตัวเองเชียร์กันอยู่บ่อยๆตามที่เราเห็นนี่แหละครับก็ถือว่าผมก็นำเสนอในมุมมอง ได้เห็นถึงทัศนคติของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เพิ่นบ่อยากให้ศิลปินมุ่งเน้นหรือไปรบกวน เอฟ ซี มากซะจนเกินไป มีหน่อยเพิ่นก็ให้หน่อยมีหลาย เพิ่นก็ให้หลายตามกำลังศรัทธาของแต่ละคนนะครับ เอฟ ซี เห็นแล้วก็อยากเว้าก็อยากจะนำเสนอ มุมมองดีๆจากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่มอบนโยบาย มอบสิ่งที่อยากให้ศิลปินของค่ายโตเกียวมิวสิคตระหนักถึงในเรื่องนี้นะครับสู่ผู้สู่คน ก็รับทราบสู่ผู้สู่คนเขาก็ปฏิบัติตามอย่างที่เราเห็นแหละครับหลายคนหลายศิลปินพอหักไม่หักเพิ่นก็ซอยกันแต่ละด้อมแต่ละบ้านกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วการที่จะไปมุดขอเขาการที่จะไปรบกวนมันถือว่าเป็นการ อ่า บ่สมควรอย่างยิ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นก็อยากให้ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มอบด้วยความรักมอบด้วยความปรารถนาดีอย่างจริงจังและจริงใจผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้อยู่เป็นประจำแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอประมาณนี้แหละครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ อำลาพาจากพ่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ